บทสรุป 3 ตอนสุดท้าย
ไม่ได้ครับพ่อ
พาได้ทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง แล้วความวุ่นวายทั้งหมดก็มาตกอยู่ที่คุณ
ปิดฉากความแค้น
ขอให้ครอบครัวแกพังไม่ได้ไปไม่ได้เลย
พ่อจะปล่อยให้คนอย่างลสิกาเข้ามาทำลายชีวิตลูกไม่ได้
สิ้นสุดความรัก
คุณพาลัยตั้งครรภ์ได้6 สัปดาห์แล้วนะคะ หมอยินดีด้วยค่ะ
คุณไม่เคยรู้สึกอะไรกับผมเลย คุณพูดมาสิ
คุณแต่งงานกับจันแจงเถอะค่ะ
รหัสริษยา พบกันอีกครั้ง จันทร์ที่ 18 มกราคมนี้ เวลา 20:00 น.ห้ามพลาด
ที่เหลือยังไง